So วันนี้ฉันจะเป็นกระบอกเสียงให้อีรุงนี่นะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยจะเล่นมันแล้วนะคะ ฉันแอบน้อยใจแทนอีลุงนี่มาก เพราะว่าหลายคนที่เขาเล่นไอเดนเขาจะชอบถามว่าอีตัวนี้เป็นตัวใหม่เหรอ ฉันไม่ใช่ตัวใหม่ค่ะ เล่นมาตั้งนานแล้วมีมาตั้งนานแล้ว แฮชแท็กลุงต้องไม่ถูกลืม มาละเข้าเกมละ จากสเต็ปคนจีนเขาเห็นนะคะ ฉันจะเข้าเครื่องก่อนอันดับแรกเลย แล้วเราก็จะเช็คว่า มีเครื่องไหนที่มัน นี่ไง เราก็จะเช็คอย่างนี้นะคะ แล้วก็เช็คไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ล็อกอยู่แล้ว อันนี้ล่ะ วะ ขีดค่ะ ขีดค่ะ จึกค่ะ ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม เจอแน่วินักข่าวคือทำอะไร ตลกมาก ตลกมาก ขีดค่ะ อุ๊ยไม่ตายเหรอ ฉันเดินไล่ก็ได้ค่ะ อยู่ไหน นี่ไงซากร่องรอย ชี้ไปตรงนู้นแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อีตาบอดเหรอ ไล่ตาบอดนี่แหละ ไม่ให้ อยู่ไหนละ โอ๊ย เดินไล่ก็ได้ เดินก็ได้ ขีดไม่โดนสักที อยู่ไหน ไปหมดแล้ว อยู่ไหน หนีกันหมดเลยนะคะ หนีกันหมดเลย กูเอาอีตาบอดนี่แหละ ไปไหน
นับ1 2 3
พี่เกดจะทุบค่ะ ไปไหนละ ไปไหนละ เอา
ช่วยด้วย
อ่ะยังไง
หนูรัก
ยังไง อ่ะ ไปไหนคะ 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 ขีดค่ะ
วิภาวดีถูกยิงโอ๊ยช่วยด้วย
ขีดค่ะล้มค่ะ นี่ค่ะ สเต็ปเทพอยู่ไหนละ นี่นางตัวดี <laughs> แต่คือฉันไล่ไม่เท่าไหร่ มันเป็นเครื่องนึงแล้วอะแต่ไม่เป็นไรเราได้อีตาบอดก็คือคุ้มละ แล้วเราอยู่ในจุดตายนะคะ ไม่มีทางได้ช่วยหรอกค่ะ อยู่ตรงนี้ไม่มีทางได้ช่วย ไหนเช็คเครื่องซิ ปั่นหน้าด้านปั่นตรงนี้อีกแล้ว โอ้ยไม่มีขีดอะ ตรงนี้มีไหม นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีนะคะ อุ้ยมีหู มีหู มีหูฉัน มีหูฉัน ไม่ให้ช่วย ไม่ให้ช่วยค่ะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนคะ เอาไหมล่ะคะ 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 ขังค่ะ เอาไงเอาไงเอาไง พี่เกดจะ
ทุบ
ทุบค่ะ
ทุบ ทุบอย่างเดียว
ตาบอดอยู่ไหน ทุบค่ะ ไม่รอดค่ะ มันนั่งเลยนางตัวดี ตัวปั่นไม่ต้องปั่น เชิญไปโต้คิด เช็คก่อน อีพวกนี้ก็ปั่นเพลินเลย คือแบบ นี่คือขนาดไล่ขิด นี่ค่ะ ล้มเลยค่ะ ตรงไหนวะ ตรงสุสานใช่ไหม อยู่ไหน เชลิดเดอร์ เชิญไปสู่ขิดค่ะ อุ๊ย ฉันอยากไปโซนเครื่องอ่ะ ตรงนี้มันไกลมากเลยอ่ะ อยู่ไหน เครื่องไหน อันนี้ล่ะ มีไหม ไม่มีแต่ฉันขังไว้ก่อน ฉันขังเลยค่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ไม่มี ก็เหลือแค่นี้แหละ จะไปไหนได้ หุยหุยหุย มาแล้วเหรอ มาไวมากค่ะ มาไวมากค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ อืม อืม ไปไหนคะ ไปไหนคะ แล้วไงคะ วิ่งแล้วไงคะ
จัดหนึ่งเพลงให้เลย
แล้วไงคะ เครื่องนั้น ไม่ได้ แกจะปั่นไม่ได้ มันจะเสร็จแล้วแน่เลย ไม่ให้ปั่น ไม่ให้ปั่นค่ะ ลม มาเหรอ โอ๊ย ตีไม่ทัน เอ้ย เป็นอะไร แก่นี่ อีนั่นตายแล้ว อีนั่นตายแล้ว มาค่ะ อีนักข่าว เจอฉันอยู่ไหน ไปไหนแล้ว อะไร อะไร มันเหรอ มันเหรอ เจอขีดนะ เจอขีดนะจ๊ะ เจอขีดนะจ๊ะ ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้เข้าค่ะ อีนักข่าวล้มแล้ว มันจะเอาเครื่อง มันจะเอาเครื่อง อีฟาโล อีฟาโลเลดี้ เออ เอาไง ไปไหน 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 เชิญไปสู่ขิตค่ะ อีฟาโลลุกไปแล้ว อีนักข่าวขิดแล้ว อีนักข่าวมันลุกได้ปะเนี่ย ลุกทันแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวฉันไม่ยอม นี่ไง นี่ไง เอาไง เอาไงดีกดหนึ่ง เอาไงดีกดหนึ่ง จะไปไหน จะไปไหน ฉันตามค่ะ ฉันไล่ค่ะ ชีไปไหนวะ ไปไหนอะงงอะ วิชีไวเวอร์ วิชีจะไปฮิวกัน อุ๊ย ไม่ มันฮิวแล้ว อีบ้า ไม่ได้แล้ว ฉันจะเสียไม่ได้ ฉันจะเสียไม่ได้ ไม่ อี อยู่ไหน นางตัวดี นี่ใช่ไหมมึง อยู่นี่ใช่ไหม อีนั่นอยู่ไหน ฟาโลเรดี้หรอ ฟาโลแล้วไง หายตัวแล้วไง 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 นี่ขิดแล้ว นี่ไง จึกค่ะ ไปไหน โอ้ยขี่ไม่โดนเลย วิขังไม่ได้อ่ะ แต่ว่าอยู่ไหน กงช่ำค่ะ ฟาโลลุกยังวะ ไม่แน่ใจอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ จะไปฮิวกันอีกแล้ว โอ้ยอีพวกนี้ฮิวกันเก่งมาก รักกันเก่งมาก ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ทำอะไรค่ะ ไม่ค่ะ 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 เลิก ยอมแพ้ไปเลย นี่นะคะ ตัวที่ถูกลืม ตัวที่เธอบอกว่ามันกาก มันเล่นยาก ไม่เห็นยากเลย นี่ความสวยนะคะ ฉันไม่ใช่ผู้ถูกลืม จำเอาไว้ จบแค่นี้แหละ <chuckles>